สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง ไก่กาคาบไข่นะครับ ไก่กาคาบไข่เนี่ยนะครับหลายๆคนก็รู้สรรพคุณและหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะบางคนสรรหาก็ไม่เจอนะครับและที่เจอแล้วก็ถือว่าสุดยอดอีกเช่นกันนะครับ กาคาบไข่เนี่ย นะครับปกติแล้วมันเกิดจากพันธุกรรม ที่พ่อนะครับ จะเป็นเล็บขาวหรือจะเป็นเล็บดำต่างแม่เอามาผสมกันนะส่วนพ่อเป็นเล็บดำแม่เป็นเล็บขาว นะครับเอามาเข้ากันมันก็เกิดจากพันธุกรรมได้ที่จะเป็นกาคาบไข่นั่นก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าอย่าง มันเกิดมาเองเนี่ยนะครับ อย่างผ่าหรือพันธุกรรมที่ออกมา น้อยตัวนะครับที่จะใช้งานได้นะครับ ถ้าจะใช้งานได้ดีจริงๆก็เอาพ่อที่เป็นกาคาบไข่นะจากพันธุกรรมแล้วก็เอามาผสมกับแม่ ที่เป็น กาคาบไข่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ที่จะเอามาผสมกันแต่ขอให้เป็นแม่ที่ดีนะครับเป็นแม่ที่ดีเป็นแม่ที่จัดนะครับ ก็เอามาเข้าผสมนะมันก็จะออกมาเป็นพันธุกรรมที่ ได้ลูกกาคาบไข่นะครับ กาคาบไข่นะใครมีไว้ครอบครองก็ถือว่าดีสุดยอดนะครับ เป็นไก่ที่มี IQ สูงและเป็นไก่ที่ เจ้าเล่ห์นะครับพูดหมายถึงว่าเจ้าเล่ห์ไก่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไก่เอาตัวรอดได้ดีนะครับ ไม่เจ็บนะไม่เจ็บตัวอะไรจำพวกนี้นะครับ เป็นไก่ที่ ดับตะเกียงได้ดีนะฮะเป็นไก่ที่ดับตะเกียงได้ดีและเก็บไก่ได้ไวนะครับ ส่วนแข้งนะครับ แข้งไก่ที่ กาคาบไข่เนี่ยนะจะให้ดีเลยต้องเป็นแข้งลำเทียนนะฮะเป็นเกล็ดเสมอนะครับ แล้วเล็บนะ
เล็บนิ้วกลางต้องเป็นสีขาวเท่านั้น
หรือเป็นสีอมเหลืองนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสีดำนะฮะ จากพันธุกรรมที่ออกมาก็ถือว่าสุดยอดเป็นไก่นำโชคหรือเป็นไก่ให้คุณนะถ้าเราเลี้ยงดีดูแลดีนะครับแล้วก็ฝึกฝนดี รับรองดับตะเกียงได้ไวเนี่ยนะครับก็เก็บไก่ได้ไวเช่นกันนะ หลายๆคนก็ยังสรรหานะครับและหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักว่ากาคาบไข่เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ จะให้ดีนะฮะกาคาบไข่เกิดจากพันธุกรรมดีนะฮะดีทุกตัวนะครับ ถ้าเราไปเจอกาคาบไข่นะ อย่างพามานะมันบางทีมันก็ดีนะครับบางทีก็ดีและบางตัวก็ใช้ไม่ได้เช่นกันนะครับ ทางที่ดีนะถ้าเราจะเอามาผสมเนี่ยเป็นกาคาบไข่ไม่ว่าจะเป็นตัวพ่อหรือตัวแม่ก็ได้ที่จะเอามาผสมกันนั้น จะออกมาเป็นกาคาบไข่ที่พันธุกรรมได้ดีมากๆนะครับและก็ใช้งานได้จริงนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะอย่างผมเล่ามาเนี่ยนะผมก็ไม่ได้ว่าให้เพื่อนๆเชื่อนะเพียงแต่ว่าเพื่อนๆเอาไปศึกษาดูว่ากาคาบไข่เนี่ยมันมีสรรพคุณที่บอกมานี้หรือไม่นะครับ จริงๆแล้วนะครับกาคาบไข่เนี่ย จะเป็นชอบที่ดับตะเกียงดีมากๆนะครับและถ้าเราเลี้ยงดีดูแลดีนะครับฝึกฝนดีนะก็จะเป็นที่เก็บไก่ไวได้เช่นกันนะครับ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะฮะมีประมาณนี้ก่อนก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วย กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ